ธรรมะเป็นของสาธารณะทั่วไปธรรมะคือคำสองของรรพรระูะเจ้าุู้เจ้ารู้เห็นและเข้าใจธรรมะแล้วตามความเป็นจริงอย่างไรจึงได้เอาความจริงของธรรมะนั้นเรียกว่าสัจจะของจริงมาสอนชาวโลกอันนั้นเรียกว่าธรรมะคำสองของพรรู้เจ้า คือพระเจ้าเอาของจริงมาสอนนั่นเองเรื่องเรียว่าธรรมะทั้งสองพระเจ้าถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเฉยๆแล้วเป็นของมีทั่วไปหมดอยู่ในสากลโลกเป็นธรรมะทั้นั้นที่เราปฏิบัติคือปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมะนั่นเองคือให้เข้าไปเห็นธรรมะไปรู้ธรรมะให้ถึงธรรมะนั่นเองธรรมะ คือสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่คนเราเกิดขึ้นมาจากของมีอยู่จากของเป็นอยู่ของไม่มีไม่ทราบจะอะไรมาเกิดมาเป็นเราสร้างบ้านสร้างเตือนเราก็ต้องเอาของมีอยู่คือไม้ที่มีอยู่ในป่าอิฐคือก้อนดินดินมีอยู่แล้วปูนก็คือหินที่ตบไยเผา ให้มันสุกเป็นผงละลายออกมาก็เป็นของมีอยู่แล้วไม่ใช่ของไม่มีก่อนที่จะมาสร้างบ้านสร้างตึก้วนแนเราต่เป็นเอาของมีอยู่ท้งนั้นมาสร้างนั่นเขาเรียกว่าบ้านว่าตึกขึ้นมาแท้ที่จริงก็คือเอาของมีอยู่ได้เก่ธรรมะเข้าใจอย่างนี้จึงจะเข้าใจหลักของพุทธศาสนา ถ้าไม่รู้เรื่องอย่างนี้ไม่เข้าใจอย่างนี้แล้วงมงายหาธรรมะไม่เจอสักทีเลยพูดถึงเรื่องธรรมะก็ไม่รู้เรื่องกันไปเอาตำรามาพูดอันนั้นก็ว่าธรรมะอันนี้ก็ว่าธรรมะในผลที่สุดทะเลาะโต้เสียงกันดังคนที่ปลูกบ,บ้านในร้ายหลัง เขาเรียกว่าตึกเขาเรียกว่าเรือนแปดเขาเรียกว่าเรือนแบบโบราณมิ่งเรืยอเรือนอะไรก็ตามเถอะเรือนมุมเรือนอะไรก็ตามเถอะทุกคนก็ถือว่าเรือนของตนเป็นของดีเรือนของตนมีค่าเรือนของตนนั่น อยู่ดีสบายเรือนของตนสวยงามกว่าเรือนของคนอื่นเมื่อทุกคนมีเรือนคนละหลังไปอวดอ้างกันในผลที่สุดเมื่อเขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะต้องโตแย่งการโตแย่งกันนั่นแหละคือไม่เห็นด้วยกันถ้าหากรู้จักหลักเรือนบ้านที่เราปลูกสร้าง เหมือนกับคนเราแต่ละคนมีรูปร่างลกักษณะไม่เหมือนกันมีเพศไม่เหมือนกันเมื่อเราแต่ละคนแต่ละเพศแต่ล,ลักษณะมีไม่เหมือนกันเราไม่เข้าใจว่ามันเกิดมาฉของนี้อยู่คือท่าสีลนนรมไปลบเลืออวดโธ้เลือโต้แย่งซึ่งกันและกันว่าชั้นละอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างคนเอาบ้านเอาเรือมาอวดกันแท้ที่จริงบ้านแต่ละหลังเอาของให้เดีมาสร้างดังอธิบายมาแล้วบ้านแต่ละหลังที่สร้างขึ้นมานะั่นแ่ะเบื้องต้นนับตั้งต้นแต่สร้างเสร็จหรือ,อยังไม่ทันเสร็จเริ่มสร้างก็มีอันที่จะต้องแปลสภาพไปโดยลังดับคือเก่าคำคลาเมื่อนกันกับคนเรา ตั้งแต่ปฏิสนธิคือเกิดที่ครรนเกิดครรนในขันแปลสภาพมาโดยลําดับเรียกวันแก่ข้อดกจะเจริญงอกงามมาแต่แท้ที่จริงคือความเสื่อมตามหลังมานั่นเองบ้านเดือนก็ฉะนั้นเหมือนกันคนที่ไม่เห็นสภาพเช่นนี้แล้วชีวิตคือร่างกายของคนเราไม่มีสาระ เพียงจะเกิดขึ้นมาแล้วคอยแปลสภาพไปเดินลดับหาสาระอะไรไม่ได้ผู้ที่มารู้เท่าและรู้สึกในเรื่องเหล่านี้แล้วตามเป็นจริงอย่างที่ว่ามาจะต้องเรือดเดือดร้อนเพื้อจองรีบเร่งประกอบการงานที่ตนจะพึงได้และปลาเค,คือชีวิตที่ยังเหลืออยู่นั้นรีบทําเสีย เหมือนกับคนที่ทำงานในป่าหรือในทุ่งในไร่ก็ตามเถอะเพราะเห็นตะวันบ่ายลงไปมันจวนจะมืดจะข้ามจะเลต้องรีบร้อนกลางงานนั้นในหะ้มันเสร็จสักจะไม่ได้ข้างคาจะไม่เสียเวลางานจะไม่ได้เสียคนถ้าหากว่ารู้สึกโดยในที่ธิบายมานี้ มีการเสื่อมไปโดยลำดับเสื่อมไปหาความสิ้นความดับแล้วเป็นผู้ไม่ประมาทได้ชื่อว่ารู้จักคุณค่าในชีวิตของตนที่ตนได้ชีวิตมาเพราะฉะนั้นทุกคนหากว่าพากันเข้าใจโดยในอธิบายมันนี่แล้วทุกคนพากันตั้งใจปฏิบัติ คือมุ่งหาจุดหมายปลายทางคือต่างคือความต้องการพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายคือพ้นจากอที่มันแปรสภาพเนียมันไม่อยากได้อการที่แปรสภาพเียมันจะลดสุดโซมงไปทุกทุกวันนี้เมื่อไม่ต้องการอย่างนี้ตัวนี้้นทางอื่นใดนอกจากจะรีบเร่งประกอบภารกิจคือคุณงามความดี ได้แก่ฝึกฝนอบลงจิตใจของตในให้สงบตั้งมั่นใจเป็นของมีเป็นของเป็นสาระในร่างกายของตนถ้าไม่มีใจอย่างเดียวแล้วไม่มีค่าเลยกับเราแต่สาระคือใจของเราเนี่ยแหละมีสาระอยู่คือมีสาระเรียวกว่าสาระคือแกนสาร มีสาระอยู่แต่ว่ายังใช้ประโยชน์ไม่ได้เหมือนกับต้นไม้มีแกน่นไม่เป็นดูก็ดีไม่ขยุงก็ดีไม่แต่เคียนก็นดีแก่นซึ่งว่าเป็นของมีแก่นเป็นของแข็งในต้นไม้ต้นนั้นแต่ว่าคนไม่มา,าทําไม่เอามาทําประโยชน์มันก็ไม่มีค่าอะไรเ,เลยแก่นคือใจของคน เป็นของเป็นแก่นของกายก็จริงเลยแต่หากเราทําไม่ได้ฝึกฝนอารมณ์ใจเราเข้าถึงความสงบก็ได้ชื่อว่ายังใช้ประโยชน์ไม่ได้ใจของเราถ้าหากก็ฝึกฝนอารมณ์ไม่เข้าถึงความสงบได้แล้วคือใช้ใจได้ใช้ใจให้ไปกอบคุ่นงานความดีใช้ใจให้งดเว้นจ,จิ่จากความชั่วไม่อยู่นอำนาจของใาย ใจมันโกรธแล้วก็พอกลอยโกรธตสตามมันอิจฉาคนอื่นเบียดเบียนคนอื่นยกโทษนินทาคนอื่นก่าวล่ยคนอื่นซ่อเสียดคนอื่นกระทบกระเทือนคนอื่นในิจใจมันบังคับเมื่อใจมันบังคับปากมันก็ท่องไปด้วยกายมันก็ท่องไปด้วยอันนี้เรียกว่าใช่ไม่ได้ สาระคือแกนของกายนี้อยู่ในเกลดใจเราพึกผลไม่ได้มันเลยใช้เราแบบให้ทำวางชั่ววางชั่วนั้นก็เล้วไหลเลอะเทอะไปเมื่อกายพึกผลและอบรมบังคับใด้ก็เลยไปสร้างวองชั่วคือกรรมเล,ลวสามหรือบาปขึ้นมาอีกก็จะได้แต่วางชั่วอยู่ล่ำไป เลยไม่ประสบผลคือคุณงามความดีได้เกิดความสงบสักทีนี่แก่นมีแกน่แกนเราจะใช้แกน่นนะพบแกนแ่นเราจะใช้แก่นไม่ได้นี่แกนแ่นเราจะเอาแกน่นไปใช้ไม่ได้ถ้าเราฝึกฝนเข้าถึงความสงบพบลมใจของเรามีสมาธินักแน่นมันคงรู้จักอาการของใจมันคิดเกียดคนอื่นมันเพราะอะไร มันโกโรธคนอื่นเพราะอะไรมันเยบทอดดินทาคนอื่นเพราะอะไรมันกระทบกระเทือนคนอื่นเยียดหยามคนอื่นเพราะอะไรเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ตามรู้ตามเห็นอยู่ทุกขณะโกโรธคนอื่นเพราะความไม่พอใจในคนคนนั้นแล้วก็เกลียดเขาอีกบางทีเขาไม่รู้ซั้งาเราเกลียด แค่เราไปเกลียดเขาจนได้เกจียดสีคนอื่นกระทบกระเทือนคนอื่นเหยียดหยามคนอื่นนินทาคนอื่นทั้งที่คนนั้นน่ะเขาก็ไม่รู้สักคนอื่นที่ทําไม่ถูกกับใจของเรานะเพราะใจเราไม่สงบเมื่อไม่สงบแล้วทำดีก็ไม่ถูกทำชัวว่วก็ไม่ถูกถ้าใจเราสงบแล้วเรารู้ เขาทำดีก็เป็นเรื่องของเขาเขาทำชั่วก็เป็นเรื่องของเขาแล้วไม่จ้องไปเกี่ยวกกเกาะเขาแล้วก็อบรมใจของเราได้อย่างนี้สงบอย่างนี้มันก็ไม่มีเรื่องต่อไปคนนั้นได้ชืวว่อเอาใจมาไว้ในบังคับของตนมันจะโกรธหรือมันจะเกลียดเยียดอยามและนินทาย,ยกโทษคนอื่นมันก็ไม่ทํา เมื่อไปทำกรรมคือควงชั่วมแล้วไม่มีขึ้นมาอีกต่อไปมันก็มีหนทานที่จะนำตัวของเราเนี้ให้ใกล้ต่อของคนทุกข์ใจค่อยบริสุทธิ์กันทุกทีทุกทีมันก็ใกล้ทานที่จะ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้นในการที่อธิบายในเบื้องต้นให้รู้จักธรรมะคือตัวคนเรานั้น เป็นเพียงธาตุสีดินน้ำไปลงใครจะว่าคนใครจะว่าสัตว์ใครจะว่าอะไรก็แค่นั้นเนี่ยเหมือนกับคนที่ไปเห็นบ้านมีแบบแผนแอันใบแป่นต่างๆก็ไม่พ้นจากไม่ดินน้ำไปลงคนเราจะเป็นไม่ด้ยคนอย่างดินน้ำไปลงถ้าเราเข้าใจตามเป็นจริงนี่แล้ว คนที่เราไม่พอใจคือก้อนดินตวัวงเราก็คือก้อนดินก้อนดินน้ำไปลงที่เราพอใจไม่พอใจก็คือไปโทษแล้วไม่นินทาอกับก้อนดินนั่นเองเมื่อเราไปกอ้นกอนดินดก้อนเดียวมันนินทาธรรมดาก้อนดินดก้อนดิดมันไม่มีอะไรกันเลยอย่างก้อนดีนไปกองไว้จังเป็นหมื่นเป็นแสนมันก็ไปเห็นพูดอะไรกันไมน่กระทบกระเทือนเดียดเดียน,นกันเลยค่ะใจท่นนั้น มันไปกระทกบกระเทือนเบิียนเปลียนกันเห็ุนั้นจึงควรบำรุงควรรักษาใจเบรปลมใจให้เข้าถึงความสงบบังคับใจได้เรียกว่าปร,รู้เท่าเห็นธรรมเข้าใจถึงธรมมบบรมคำสอนพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้สอนให้เข้าถึงธรมรมเพราะพระพุทธเจ้าท่านจิตใจของท่านอยู่สม่ำเสมอเพราะเห็นสภาพของธรรมดังที่บานนะ มันยังเปรียบเหมือนกับแผ่นดินแผ่นดินนะใครจะเหยียบจะย่ำใครจะขุดจะพังหรือใครจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะบ้วนน้ำมูกน้ำลายลางไปมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรแผ่นดินเลยได้ความสบายบางคนโกรธแผ่นดินจนหน้าดำหน้าแดงเพราะเหตุไปตกหุ่มตกบ่อเพราะเหตุไป สะดุดก้อนหินเนื้อหัวไม้เนื้อเพชรกรธเอาดินมันก็เฉยก้นอนหินมันก็เฉยต้นไม้มันก็เฉยเราโกรธคนเดียวแล้วเดือดร้อนคนเดียวหากว่าเกิดความโกรธโทมนัาทุบต่อยดินลงไปเนื้อไปทุบหินชกต่อยหิน นีนมันก็ไม่กระเทือนมันก็ไม่เกลียดโกรธต่อ,ตอนอกจากเราจะเจ็บตัวเราเองเนี่ยพระเจ้าสอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะเข้าใจถึงหลักหลักธรรมจงพากันฝึกฝนอบรมถึงเรื่องธาตุปิจนาถึงธาตุให้เห็นสภาพตามเป็นจริงโดยนายอธิบายมานี้จึงจะเข้า